รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน นายพินิจ แสนวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสาลวนาราม โรงเรียนวัดสาลวนาราม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสาม คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบแปด คน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมกิจการหลักของโรงเรียน มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ประเมินผลและสรุปผลการดำเนินงานตามแผน นำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขในปีงบประมาณต่อไป และนำเสนอผลการบริหารจัดการสถานศึกษาให้ผู้มีส่วนได้เสียได้รับทราบ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและสถานการณ์ในปัจจุบัน ครูมีแผนการจัดประสบการณ์ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาโดยนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการนิเทศการสอนโดยใช้รูปแบบพาริกา มีการดำเนินการตามแผนนิเทศภายในสถานศึกษา มีการนำผลการนิเทศภายในมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู และโรงเรียนมีผลการประเมินตนเองในระดับดีเลิศ ทั้งในระดับการศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการและครูทุกคนมีการวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยปีการศึกษาละหนึ่งเรื่อง ด้านการบริหารจัดการศึกษา มีการพัฒนาการบริหารวิชาการด้านการบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณและด้านบริหารบุคคลที่เป็นรูปธรรม มีรูปแบบหรือคู่มือ สารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนวัดสารวนารามมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการเป็นประจำทุกปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษาครบองค์ประกอบ มีการนำโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ในการบริหารงานและการจัดการเรียนการสอน สถานศึกษามีการนำระบบสคูมิสมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน มีการนำระบบการบริหารจัดการการรายงานข้อมูลอย่างเป็นระบบ อีกทั้งได้พัฒนาและนำระบบการบริหารจัดการมารายงานผลการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงานผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ผู้บริหารสถานศึกษามีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ให้การส่งเสริมสนับสนุนและสร้างการมีส่วนร่วม มีการริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหารมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมของสถานศึกษาเพื่อพัฒนาครูและผู้เรียน ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือ รายงานผลการปฏิบัติงานของนายพินิจ แสนวัง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสารวนาราม